ราศีที่เขาคนนั้นคิดถึงคุณอยู่ และแอบส่องคุณอยู่บ่อยๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo tarot เรามาตั้งสมาธิให้ดี นึกถึงภาพเขาคนนั้น และจะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีกัน ราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีพฤษภ และ ราศีธนูครับ สำหรับใครที่แอบชอบกันอยู่ เขาคนนั้นก็ชอบคุณเหมือนกัน เขาตามส่องคุณ ดูคุณอยู่บ่อยๆ หรือเขาคนนั้นแอบชอบคุณอยู่ เขาก็แอบส่องคุณอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนคนที่มีคู่เห็นเขานิ่งๆแบบนี้ เขาแอบตามแอบส่องคุณอยู่บ่อยๆนะจ๊ะ อาจารย์พัดขอให้ทุกคนสมหวังในเรื่องของความรักกันทุกท่านเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ